สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม 7 Days to Die นะครับวันนี้เราอยู่ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับหลังจากที่เล่นใน part ที่ 2 ไปเนาะ ก็ใน part นี้นะครับ ผมได้ไปศึกษาวิธีการเขาเรียกว่าสร้างโต๊ะ Workbench มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ เราจะต้องเก็บหนังสือให้ได้ 10 เล่มนะครับซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับ การหลอมเหล็กอะไรเงี้ยตีเหล็กนะครับ ซึ่งผมเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือ ไปฟาร์มนอกรอบเอานะครับตอนนี้ก็คือ ตัวเกมเนี่ยวันที่ 6 แล้วก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการฟาร์มเนาะ ก็ตะเวนไปทั่วหมดอะอันไหนที่เป็นตู้ไปรษณีย์ก็คือเก็บเก็บเก็บมาให้หมด นะครับ ก็กว่าจะได้นะครับ ก็ เสียง trader เปิด <laughs> ก็ในวันนี้เราจะมาทำโต๊ะ นะครับก็คือ เขาเรียกว่าโต๊ะ workbench นะครับที่ใช้ craft อาวุธนะครับหรือชุดเกราะดีๆเนาะแล้วก็เราจะเปลี่ยนในส่วนของ อาวุธต่างๆด้วยนะอาจจะมีการอัปเดตมาหน่อยก็คือจะเปลี่ยนพวกขวานเป็นขวานหินนะครับ แล้วก็ที่ขุดหินอะไรอย่างนี้อย่างนั้น นะครับ ก็อย่างแรกเลย เรามาเริ่มทำ โต๊ะ workbench ก่อนแล้วกัน อันนี้นะครับเดี๋ยวผม <coughs> เดี๋ยวแท็กไว้กัน ก็สิ่งที่ใช้นะครับก็จะมีเหล็ก 25 ก้อนนะครับแล้วก็ชิ้นส่วน เป็นสีฟ้าอะไรนี่แหละ 20 แล้วก็ duct tape 5 แล้วก็น็อต100นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีครบหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนแล้วกันนะครับ ใช่แล้ววันนี้ผมจะมาทำในส่วนของ ไอ้ตัวนี้ด้วยนะ นี่ ผมไปซื้อจากพ่อค้ามานะครับหรือว่า trader นี่แหละ Water Filter นะครับ ก็ตัว Water Filter ตัวนี้มันจะสามารถมา craft ไอ้ตัวสร้างน้ำได้นะครับหรือว่าตัวหาน้ำ นะครับโดยการมันจะเป็น เครื่องคล้ายๆเครื่องกรองน้ำฝนนะ รอให้น้ำมันเพิ่มมาเรื่อยๆนะมันก็จะได้น้ำมานะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะว่าทำยังไงเนาะ ตอนนี้ผมหาอุปกรณ์ก่อนมันใช้เหล็ก เหมือนผมเผาไว้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหล็ก ตะปูเรามีไหมเนี่ย เหล็กเรามีตั้ง25อันนะ นี่ไอชิ้นส่วนตัวนี้ก็มี machine นะครับ part เราก็มี duct tape มีเปล่าวะ มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย อยู่ไหนว่า <laughs> ถ้าไม่มีก็ต้อง craft เอานะ duct tape อ๋อมี มองข้ามไปได้ไงตั้ง7อัน แล้วก็ตะปูนะ ตัวตะปู ตะปูมีแค่47อันเอง นะครับ เหมือน craft ได้หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิด โอเค craft ได้ฮะ อีก53อันโอเค craft ไปเลย ใช้ระยะเวลาไม่นานนะประมาณ30วิ อันนี้เหล็กผมก็เผาไว้เรื่อยนะครับเพราะว่า เผื่อเราใช้ในอนาคตเนาะจะได้ไม่ต้องมา craft นะครับ โอเคน่าจะครบแล้วมา ได้เวลา craft กันสักทีนะกว่าจะ craft ได้เนาะ Workbench ผม โอเคครับแล้วครับ โหใช้เวลาครับ6นาทีเลยเหรอเวลาจริง <laughs> นานมาก โอเคก่อนที่มันกำลัง craft ไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะ ไปทำการ ไอ้ดูวิธี ไอ้สร้างเขาเรียกว่าอะไรนะตัวกรองน้ำอ่ะ มันชื่อว่าอะไรนะ DEW ใช่ไหม อ่ะ น่าจะใช่นี่ไง ก็ใช้ water filter นะครับเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ แล้วก็ใช้พลาสติก100แล้วก็ใช้แท่งเหล็ก ไอตัวเป็น เขาเรียกว่าแท่งเป็นท่อท่อเหล็ก4อัน duct tape อีก4อัน เดี๋ยวติดแท็กไว้ก่อน duct tape เราหมดแฮะ มี4อันเองเอ้ยมี ที่ตัวผมมี2อันนะเหลืออีก2อัน ก็วิธีการ craft รู้สึกว่า จะใช้เศษผ้ามั้ง ในการ craft นะ ถ้าจำไม่ผิด duct tape นี่ไง craft เพิ่มมาอีก2อัน เพราะว่ากาวผมหมดนะ <laughs> โอ้ลืมไปโอเค จังหวะที่มันรอ ไม่เป็นไรนะต่อคิวกันไปนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องรอโต๊ะ workbench อยู่ดีนะครับ เตรียมไว้ตอนนี้ duct tape เราได้แล้วแล้วก็ท่อนะเตรียมไว้ก่อน ท่อ โอเคมีอยู่นะ ท่อครบต่อไปเป็นพวกพลาสติกนะ พลาสติกก็ครบทีนี้ครบหมดแล้ว เหลือแค่รอมัน craft นะครับ อันนี้รออย่างเดียวเนาะ โอเคครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับที่เหลือเหรอ ที่เหลือก็ duct tape นะครับ ครบหมดเรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็มาวางกันเลยนะครับกว่าจะ craft เสร็จโคตรนาน <laughs> เอาวางตรงนี้แล้วกันใกล้ๆกับ เตาเนาะ เอา นี้แหละ โอเค ทีนี้เราก็มา craft ในส่วนของ ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ ก็คือไอ้ตัว รองน้ำฝนนะ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องรองไม่ต้องรอให้ฝนตกก็ได้นะก็แค่เอาวางไว้เดี๋ยวมันจะผลิตน้ำให้เราเองอัตโนมัตินะครับไม่แน่ใจว่าใช้ระยะเวลาในการผลิต นานเท่าใดนะ ในการคราฟก็ไม่นานนะครับไม่เหมือนกับโต๊ะ workbench นะครับ <laughs> โต๊ะนี่คือ ของคือมันเป็นไอเทมหลักที่เราจะต้องคราฟขึ้นมาเนาะเพื่อที่เราจะไปต่อยอด ทำอย่างอื่นได้ โอเคเสร็จแล้วไปไหนวะเนี่ย อ๋อ มาอยู่ที่ output <laughs> นึกว่าไปไหน โอเคมาวางกันเลยนะ ก็ เราต้องวางบริเวณเขาเรียกว่าโล่งแจ้งนะครับ เพื่อให้มันสร้างน้ำให้เรานะเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้แล้วกัน นี่เลย เมื่อเรากดไปนะมันก็จะมี รูปน้ำตรงนี้นะครับทำงานอยู่นะไอตัวนี้มันผมบังอยู่นี่ มันก็จะพริบกระพริบกระพริบไปเรื่อย ในระหว่างนี้ก็คือรออย่างเดียวนะเดี๋ยวมันก็จะผลิตน้ำมาคือน้ำที่ผลิตได้ก็คือมันจะถูกใส่แก้วมาเลยนะครับ ทีนี้ก็รออย่างเดียวเนาะเราก็ไปฟาร์มของไปได้ทำภารกิจอื่นๆก็เป็นอันจบนะครับต่อมาที่ผมจะทำนั่นก็คือ จะเกี่ยวกับพวกอาวุธนะ พวกอาวุธพวก ในการที่เราไปฟาร์ม จุดต่างๆเนี่ย นี่ผมเห็นตัวนี้อยู่นะครับมันเป็นหมวก สำหรับคนขุดเหมืองอะ mining นะครับ ก็ มันจะสามารถทำให้เรา เปิดไฟฉายได้นะ เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ เวลาเราไปฟาร์มกลางคืนหรือเดินไปหาของกลางคืนกลางคืนอย่างเงี้ย โดยที่เราจะไม่ต้องมาถือทอร์ชและหรือว่าคบเพลิง วิธีการ craft ก็ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผม reset ไอ้นี่ก่อน โอเค เอามาใส่ไอ้นี่แทนนะ ก็ใช้พลาสติกแล้วก็หนังสัตว์10ใช้ duct tape อีกแล้วแม่ง duct tape นี่มัน คือสิ่งที่ต้องใช้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย หนังสัตว์ผมถ้าจำไม่ผิดผมมีอยู่นะนี่ไง แล้วก็ duct tape เดี๋ยวครับเอาเนาะแล้วก็น่าจะเป็นพวกด้าย ด้ายก็มี เหลือ duct tape นะ นี่ไงกาวเรามีอยู่นะ craft ได้เลย duct tape ขาดอีก2อัน จะใช้แล้วค่อย craft แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มา craft กันเลย กี่นาทีวะเนี่ย อ๋อไม่นาน ได้มาแล้ว นี่เลยหมวก ขนเหมือง ใส่สิ โอ้ยดีกว่าหมวกไอ้แก๊ปเราอีก หมวกแก๊ปก็ย่อยสลายไปซะ แล้วเปิดไฟตรงไหนวะ คือผมเล่น บนผ่านจอยไง แล้วมันจะเปิดไฟยังไงหรือมันจะเปิดเองตอนกลางคืนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปทดสอบตอนกลางคืนแล้วกัน เดี๋ยวทำอย่างอื่นไปด้วยนะ ยังไงขวานแล้วก็พวก pickaxe นี่เราสามารถ craft ได้เนี่ยมันใช้30ไม้ หนังสัตว์ duct tape อีกแล้ว โอ้จริงๆคือ duct tape นี่มันใช้เยอะมากเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง craft duct tape ไปเยอะละ Duct tape เดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม duct tape ก่อนละกันนะก็คือเราจะต้องไปหา กราวนะครับ แล้วก็พวกเศษผ้า เพื่อที่จะ craft เป็น duct tape ขึ้นมาเนาะ โอเคครับผม craft duct tape มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มา8อันนะครับก็พอที่จะ craft ของกันนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก่อนเลยนั่นก็คือจะตัวเป็นขวานนะ ก็จะทำขวานก่อนเลยนะครับ craft ขวานก่อน ก็ต่อมาน่าจะต้องเป็น pickaxe นะครับ ตัวนี้ iron pickaxe นะ แต่ตอนนี้เราขาดในส่วนของ หนังสัตว์ <laughs> ผมเจอไก่วะ ถ้าเราฆ่าไก่นี้เราจะได้อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไก่มันเดินกันตอกแตกตอกแตกตรงนั้น ได้หนังสัตว์ไหม ไปไหนแล้วอะอ๋อนั่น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  ตูม เฮ้ยอย่าวิ่งไปไหนอย่าวิ่งไปไหน เฉยๆเฮ้ยกระต่ายด้วยนี่วะ กระต่ายมาไล่ไก่เหรอ มองไม่เห็น เฮ้ยนี่นี่ เอา กระต่ายไปนู่นแล้วจะยิงปืนนะก็กลัว แม่งแตกตื่นกันอีก นี่ไง นี่ไง จิ้มไปเลย มันจะฆ่าได้ ได้แล้วมานี่ไงหนังสัตว์ ได้น้อยมากเลยเพราะมันตัวน้อยอ่ะ โอเค เมื่อกี้เห็นไก่แวบๆตรงนู้น ไปไหนแล้ววะ ไก่มันไปไหน ล่วงไปนี้หรือเปล่า เฮ้ยมีเศษซากศพอยู่ พอดีเลย ได้เอากระดูก อะไรวะเนี่ย หาไม่เจอ <laughs> โอเค กลับ ซากสัตว์ น่าจะพอไม่พอก็ไปหาใหม่ แค่นั้นเลย แถวนี้มันไม่มีสัตว์ให้เราล่าคือเราอยู่ มันก็ดีอย่างนะถ้าเกิดเราอยู่ในที่เขตชุมชนหรือเขตตึกบ้านเรือนอย่างเงี้ย แต่เราจะหาพวกสัตว์ไม่ได้ เพราะเราต้องใช้หนังสัตว์ด้วยไง ได้ยังหว่า โอเคได้แล้ว ครับสิครับ3 นาทีเลย <laughs> โคตรนาน ดีแล้วที่คราฟค้อนทิ้งไว้นะ ตอนนี้ค้อนเราได้แล้ว ค้อนตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาใช้แทน ไอ้ค้อนหินเลยนะ ไอ้ค้อนหินตัวนี้ผมจะทำการ รีไซเคิลมันนะครับ แล้วเอาค้อน ไม่ใช่ค้อนนี่เขาเรียกว่าขวาน ค้อนตรงไหนวะ ทีนี้เราใช้ขวานเหล็กแล้ว ต่อไปก็จะเป็นที่ขุด นะครับ pickaxe เหล็ก รอมัน craft ก่อนนะ ใน part นี้เราก็จะมีการอัปเกรดของกัน ส่วนอาวุธผมมีอาวุธดีๆแล้วนะ อย่างเช่นปืนสั้น ตัวนี้ แล้วก็เป็นปืนยาว นะครับ ปืนนี้ก็ไว้ใช้ ซูมยิงศัตรูระยะไกลๆได้นะ damage ตั้ง50ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวหอกผมยังทำหอกเหล็กไม่ได้ เพราะว่า เรายังเก็บสมุด skill ไม่ครบนะ ต้องอ่านสมุด skill ก่อน คือผมไปไล่ฟาร์มแล้วมันไม่ได้อะ <laughs> มันได้แต่อย่างอื่นมา อะไรที่เราต้องการแม่งไม่ค่อยได้ ก็เอาเท่าที่มันได้แล้วกันนะครับ พอตอนนี้เราก็มีอาวุธที่เป็น อย่างเช่นเราสามารถใช้อาวุธตัวนี้ได้นะ ขวาน ในการสับหัว damage ก็เท่าไหร่ไม่รู้ damage อยู่ที่16นะ ธนูอยู่ที่30 อ่ะก็สามารถใช้ขวานในการสู้ได้ อีกอย่างหนึ่ง ครับอะไรอีกได้บ้าง อันนี้คืออ๋ออันนี้พั่วนะ ตัวพั่วเรายังไม่ได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า เรายังไม่มีอะไรขุดอะไรเลย นี่อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อไอที่ขุดหินไงที่มันใช้น้ำมันในการขุด แต่แม่งต้องใช้ ต้องอ่านหนังสือให้ได้ประมาณเวล60อ่ะ โอ้ยโคตรโคตรโคตรนานเลย ส่วนอันนี้ก็เพิ่มความไวนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไอ้เตาตัวเนี้ย ทำให้มันไวขึ้นหรือเปล่าเผาไวขึ้นมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค อ่ะปิดเตานี้ไปก่อน ค่อยไปหาเศษเหล็กมาใหม่นะ ผมต้องไปศึกษาไอ้ตัวเรื่อง mod และว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เนี่ยอย่างเช่น mod พวกเนี้ย mod เกี่ยวกับ armor mod เกี่ยวกับพวกปืนเลย mod เกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่มันตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น ไฟหน้าที่แท้มันเป็นพั่วนี่หว่า mod เกี่ยวกับพั่ว เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า mod พวกนี้มันทำอะไรได้นะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษา คือเล่นเกมนี้แม่งต้องศึกษาไม่งั้น ไม่รู้เรื่อง อันนี้อ๋อไฟฉายติด กระบอกปืน เราสามารถคราฟได้นี่ ใช่ไหม แล้วเราก็เอาไปติดกับปืนพกได้ แต่เราต้อง craft flashlight ก่อนนะตัวไฟฉายเหรอ flashlight มัน craft ตรงไหนวะ นี่ไง วิธีการ craft ใช้เหล็กหนึ่งแล้วก็ electronic part 10 duct tape อีกแล้ว คือ duct tape นี่มันใช้เยอะมากจริงเลยนะผมต้องไปฟาร์มทิ้งไว้แล้ววะ คือ duct tape วิธีการ craft ของผม ก็คือเอากระดูกกับน้ำ มา craft นะมาเผาแล้วเราจะได้เป็นกาว แต่ทีเนี้ยน้ำเราค่อนข้างที่จะจำกัดมาก เพราะเรามีที่ผลิตน้ำอยู่แค่อันเดียวนะ เนี่ยผลิตใกล้ได้แล้วนี่ไง ถ้ามันผลิตได้มันก็จะมาเต็มตรงนี้นะก็จะกลายเป็นแก้วน้ำเมื่อกี้เลย ประมาณนี้คือเราต้องสร้างไอ้ตัวนี้เยอะๆนะครับแต่ทีนี้ ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ เอาได้แล้ว pickaxe โอเค เดี๋ยวย้ายก่อน pickaxe เอามาไว้ตรงนี้ ปืน โอเค ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ไว้ตัดไม้ อันนี้ไว้ขุดพวกหิน พวกเหล็กอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ สุดยอด สุดยอด ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำพวกธนูซะหน่อย ธนูที่มันดีกว่านี้ ที่แท้มันทำไม่ได้อะ อันนี้ ลูกธนู คอสโบ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ดอกธนูที่เป็นอย่างอื่นเนี่ย มันใช้ลูกอย่างอื่นได้ไหม อ๋อ เราสามารถสร้างปืนไทยประดิษฐ์ได้แฮะ นี่ไง .44 อ๋อ สร้างไม่ได้ ติดไอตัวเลเวลอยู่ เวลการ craft เรายังไม่ถึงนะ พูดง่ายว่าสมุด คือมันสำคัญมากนะ ในเรื่องของหนังสืออะต้องไปฟาร์มเรื่อยๆนะครับ 1 ทุ่มแล้วสิ ตอนแรกว่าจะไปทำภารกิจเนี่ยที่แท้มันใช้ระยะเวลานานนิดนึง ในการเล่นนะ ก็พรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้วันที่ 7นี่ว่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้ ก็จะเข้าสู่ในของ วันแดงเดือดนะ ซอมบี้ก็จะมาบุกบ้านเรา ถ้ามันบุกบ้านเดี๋ยวผมจะมาตึกนี้ดีกว่า ตึกนี้มันสูงดีเนาะ กว่าซอมบี้จะปีนขึ้นไปหาเราเนี่ย มันก็ใช้ระยะเวลานิดนึง เราสามารถยิงซอมบี้ด้านล่างได้ นะครับ เป็นอะไรที่ดีเนาะ ก็ค่อยรับมือกันในวันพรุ่งนี้ นะครับ part นี้อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะ เล่นๆ คือมาแค่อัปเกรดนะ จริงๆมันขาดอะไรค่อนข้างเยอะนะ จริงๆอยาก craft อื่นๆอะไรมากมายนะครับ แต่เรา craft ไม่ได้ ติดตรงเรื่องหนังสือ ซึ่งหนังสือเนี่ยหาโคตรยาก นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ใครที่กดติดตามอยู่แล้วเข้ามาดูก็กราบขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ